นี่จ้ะหอยที่เก็บมา เอามาล้างอีกทีหนึ่งก็จะมีทั้งหอยแมงภู่แล้วก็หอยคราง เดี๋ยวจะต้มจะแกะให้เบิ่งนะจ้ะว่างวดนี้มันจะโตใหญ่บ่ เอามาบ่หลายจ้ะเอามาหน่อยๆเพราะบ่มีคนกินนำ อันนี้หอย หอยที่จกเอาในในหูนั่นจ้ะที่ว่าหอยหมาหอยหยังเพิ่นบุนี่ เคยกินอยู่เที่ยหนึ่งจ้ะเคยเอามาย่างแต่มื้อนี้เดี๋ยวจะต้มให้เบิ่ง นี่โตข้างในเพิ่นเวลาเวลาเฮาเอ่อเวลาเฮาเห็นน่ะเห็นหูน่ะเพิ่นจะเอาอันเนี้ยงวงเพิ่นน่ะขึ้นมาบัดนี้เฮาแงหูลงไปนี่สิไปถูกถูกอันนี้เพิ่น ถูกนิ่มๆสินิ่มๆมึนๆนะจ๊ะ เมื่อวานได้มาสี่โต นี่จ้ะเดี๋ยวจะต้มแล้วสิแกะให้เบิ่งเด้อว่ามันเป็นจั่งใด ใส่น้ำองค์หนึ่งนิดเดียว ให้นิดเดียวใส่หลายแล้วน้ำมันออกมาหลาย จะล้นหม้อ ใส่มะกรูดใบมะกรูดใส่ตะไคร้ลงไปเนาะจ้ะให้มันตัดกลิ่นหอยจักหน่อย ให้มันหอม เขาก็รอน้ำเดือดจักหน่อย จั่งเอาหอยลงจ้ะ บางคนอาจจะเอาหอยใส่ ลงไปพร้อมกับน้ำเลย จั่งซั้นก็ได้จ้ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะจ้ะ นี่จ้ะต้มแล้วแล้ว หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้ โอ้ควันขึ้น นี่จ้ะ นี่หอยแมงภู่ น้ำนี่หอยเอเพิ่นเอิ้นหอยม้าหอยหยังอันนี้อันนี้ถอด ถอดอันนี้ออกแล้วจะถอดไอ้เปลือกนี่ ต้องถอดอันนี้เพิ่นออกแกะหนังเพิ่นออก แกะหนังออก อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน นี่จ้ะถอดนี่เนาะ ทิ่ม นี่ก็สิประมาณนี้ นี่หอยแมงภู่เดี๋ยวหอยแมงภู่จะเอามาให้เบิ่งว่าเพิ่นมีทรายบ่มีมุกบ่ จะเบิ่งว่ามีมุกบ่ ถ้ามีมุกเพิ่นจะอยู่แถวนี้จ้ะ แถวนี้ แถวนี้ นี่นี่บ่เห็นมีมุกจ้ะ ตัวนี้บ่มีมุก นี่นี่นี่ตัวนี้มี ตัวนี้มีจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ น่ะขาวขาว นั่นแหละค่ะมุก จะเป็นหินน้อยๆกลมๆ เดี๋ยวเอามาเบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ เวลาจะกินเราต้องเอาออก มันจะเป็นจังซี่ นี่นะจ๊ะ เก็บมาแล้วก็ต้มให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ วันนี้หอย โตหอยครางบ่บ่ไข่ใหญ่ ปกติเคยเก็บมาน่ะ โตเนี่ยจะใหญ่เนี่ยตัวนกเพิ่นเนี่ยจะใหญ่ อ้วนอ่องป่องเลยจ้ะเพราะงวดนี้บ่บ่ใหญ่ สงสัยเป็นน้ำข้างขึ้นข้างแรมหรือเปล่าบ่บ่แน่ใจคือกันจ้ะ นี่แหละจ้ะจะประมาณนี้แหละ หอยอยู่นอร์เวย์ภาคเหนือนอร์เวย์จ้ะ มาจ้ะไปกินหอยนำกันบัดนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้อง น้ำจิ้ม หอยพร้อมแล้วจ้ะ มามาจ้า